ข่าวด่วนครับเพื่อนๆสั่นสะเทือนวงการรถยนต์นะครับหลังจากที่ผ่านมาผู้บริโภค 9 คนได้ยื่นฟ้องบริษัท Mazda เป็นคดีแบบกลุ่มที่ศาลแพ่งกรุงเทพใต้นะครับศาลชั้นต้นเนี่ยมีคำพิพากษาให้ Mazda เรียกคืนรถ Mazda 2 เครื่องยนต์ดีเซลปี 2014 ถึง 2018 นะครับเนื่องจากพบปัญหาเรื่องการใช้งานไม่ว่าจะเป็นเครื่องสั่นหรือเครื่องยนต์เร่งไม่ขึ้นนะครับวันที่ 28 มีนาคม 256 ที่ผ่านมาเนี่ยทนายความผู้ดูแลคดีการฟ้องร้องคดี Mazda 2 นะครับเปิดเผยว่าศาลชั้นต้นมีคำพิพากษาให้บริษัท Mazda Sales ประเทศไทยจำกัดเนี่ยเรียกคืนรถยนต์ Mazda 2 เครื่องยนต์เชื้อเพลิงดีเซลนะครับ Mazda 2 Skyactiv D 1.5 เนี่ยทุกคันที่ผลิตในปีคศ 2014 ถึง 2018 นะครับเข้ามาซ่อมแซมเนื่องจากเป็นสินค้าที่ชำรุดบกพร่อง และเป็นสินค้าที่ไม่ปลอดภัยที่อาจทำให้เกิดอันตรายแก่ผู้ขับขี่ได้นะครับ นอกจากนั้นเนี่ยยังได้กำหนดให้บริษัทเนี่ยต้องชดใช้ราคาค่าซ่อมตามจริงนะครับ มีค่าขาดประโยชน์นะครับจากการใช้รถวันละ 1,800 บาทนะครับ รวมถึงค่าเสียหายทางจิตใจรายละ 30,000 บาท อีกทั้งบริษัทเนี่ยต้องจ่ายดอกเบี้ยร้อยละ 5 ต่อปีนับตั้งแต่วันฟ้องด้วยนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยผู้ใช้รถรุ่นนี้หลายรายนะครับ พบปัญหาการใช้งาน โดยเฉพาะจังหวะที่จะเร่งแซงนะครับ แต่เครื่องยนต์กลับสั่นรวมถึงไม่สามารถเร่งเครื่องยนต์ขึ้นได้นะครับ ขณะที่บางรายเนี่ยมีโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุจากปัญหาเครื่องยนต์นะครับ และถ้าหากเกิดอุบัติเหตุขึ้นจริง คนส่วนใหญ่เนี่ยจะมองว่าคนขับประมาท แต่จะไม่มีใครรู้ว่าในความเป็นจริงแล้วอาจเกิดจากปัญหาของเครื่องยนต์หรือรถยนต์ที่ขับก็เป็นได้นะครับ แต่ตอนนี้นะครับคดีก็ยังไม่สิ้นสุดนะครับ ทาง Mazda ยังมีสิทธิ์ต่อสู้คดีแต่หากคำพิพากษาศาลชั้นอุทธรณ์หรือฎีกาถึงที่สุด ผู้บริโภคเป็นฝ่ายชนะ สามารถยื่นขอรับเงินชดเชยจากผู้ผลิตหลังเข้าสู่การบังคับคดีได้เลยนะครับ ก็เป็นข่าวที่สั่นสะเทือนวงการนะครับเฉพาะตัว Mazda Skyactiv ที่เป็นเครื่องดีเซลนะครับเพื่อนๆครับ มีใครใช้รุ่นนี้อยู่บ้างนะครับ ก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับว่ามันมีอาการยังไงกันบ้างนะครับ ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมครูหนึ่งรถสวย สวัสดีครับ